นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับมาพบกันเช่นเคยครับกับช่างหยองอ่าช่างหยองช่างทำไปทั่ว วันนี้วันนี้ผมก็จะพามาต่อ ชุด power ชุด power ของมอเตอร์ครับ ที่เขียนวงจรไว้รอบที่แล้วนะครับ ที่เราทำวงจร start motor แบบ interlock วันนี้วันนี้ผมก็จะ พามาต่อชุด power จาก magnetic เข้ามอเตอร์ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test มอเตอร์กันดูครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยครับไป อันนี้ก็เป็นชุด สตาร์ทมอเตอร์แบบ interlock ชุดที่ทำคลิปไว้รอบที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลอง test ดู on ไฟ start นะครับ ก็เมื่อกี้นี้ผมก็ใส่ฟังก์ชันไฟเข้าไปครับ หลอดไฟต่อยังไงผมก็ต่อเข้าคอม เอ หนึ่ง เอ สอง เลยครับ ต่อคอมไปเลย ก็ออกจากนี้ปุ๊บแล้วก็วนกลับมาหาหลอดไฟแล้วก็ออกมานี่เลยครับ ฟังก์ชันง่ายๆครับ ไม่ต้องเปลืองหน้า contact กินไฟไม่เยอะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาต่อ supply เข้ามอเตอร์ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมมอเตอร์ไว้แล้ว แล้วก็ใส่ไฟ ใส่ไฟนี่ก็ยังไม่ได้ตัดเนาะ stop แล้วก็ off ต่อจาก main ตัวนี้เข้า magnetic เลยครับ แล้วก็ต่อจาก magnetic เข้ามอเตอร์ ง่ายๆเลยครับ จริงๆแล้วเขาเขาพาทำชุด power ก่อนนะ แต่ผม ทำอะไรแปลกๆนะ <laughs> เออ ชอบทำอะไรแปลกๆนะ ทำชุด control ก่อน ตัวนี้ล็อกให้แน่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าล็อกไม่แน่น มอเตอร์มันค่อนข้างกินกระแส เยอะแล้วก็ให้ล็อกให้แน่นถ้าเกิดว่าล็อกไม่แน่น มันจะเกิดความร้อนตรงรอยต่อแล้วมันจะทำให้สายไหม้ครับ สายไหม้ไม่พอทำให้หน้า contact ของตัวนี้ ละลายไปด้วย ก็ เราต้อง fix ให้แน่นนะครับเราต้องอัดล็อกให้แน่น ตัวนี้ก็คือออกจาก ซี บี ที่มี overload แต่ผมไม่ได้เอาหน้า contact overload มาใส่ ถ้าเกิดว่ามีหน้า contact overload แล้วก็เอาออกจากตัวนี้มาผ่าน overload ก่อนครับ ไอชุด control ตัวนี้ไปผ่าน overload แล้วค่อยออกจาก overload มาเข้าสวิตช์ นึกภาพออกอยู่เนาะ แล้วก็จะต่อเข้ามอเตอร์ครับ นี่ครับสายมอเตอร์ผมก็ได้ต่อไว้แล้ว ครับ นี่ครับผมได้ต่อสายมอเตอร์ไว้แล้ว ต่อออกมาสามเส้น จริงๆแล้วมันจะมีสี่เส้นนะครับออกจากมอเตอร์เป็นสาย ground เส้นหนึ่งแต่ผมไม่ได้ต่อไว้ ผมใช้แค่สามเส้น นะครับถ้ามอเตอร์ตัวเล็กให้เราต่อแบบ star star ก็คือต่อแบบตัว Y ครับสมมุติว่ามันจะมี สายขึ้นมาหกเส้นสามขดสามขดอีกข้างหนึ่งก็พาดไปเลยครับมันจะเขียน U V W ให้เราจับพาดไปเลยครับมันจะมีบาร์พาดอยู่หลังมอเตอร์ให้เราพาดไปเลย แล้วก็ ให้เราต่อสายเข้า ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ประมาณนี้ครับ ส่วนต่อเข้า magnetic เราต่อเส้นไหนก็ได้ครับต่อเข้าไปเลยมอเตอร์แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับสมมุติว่า เราไปเปลี่ยนมอเตอร์อย่างเงี้ย มอเตอร์มันจะหมุนไม่เหมือนกันนะครับ เขาต่อ เวลาเขาทำมามันจะไม่เหมือนกันทั้งตัวหรอก เราก็คิดว่าเฮ้ยเราต่อเส้นเดิม ยู วี ดับเบิลยู ทำไมมันหมุนกลับทาง จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเราต่อครับมันขึ้นอยู่กับมอเตอร์ ถ้าสมมติว่ามัน มันหมุนไม่ถูกทางที่เราต้องการแล้วก็แค่มากลับสาย กลับสายที่เราต่อเข้าไปสลับสลับขั้วครับเส้นคู่หนึ่งครับสลับคู่เดียวก็พอ วิธีกลับทางหมุนของมอเตอร์ ปัจจัยหลักก็คือล็อกให้แน่นครับ ถ้าเราล็อกไม่แน่นนี้สายมันจะไหม้เหมือนที่เราให้ฟังเหมือนรอบที่แล้วครับ เราให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่รอบที่แล้ว <laughs> อ่า ตอนนี้ก็ต่อเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ ก็ ก่อนที่เราจะปรับมันจะมี overload ให้ปรับตรงนี้ครับ ตรงข้างหัวนี้ เดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งที่ผมให้ที่ผมถ่ายดู นี่ครับหน้าตามจะเป็นแบบนี้ เราเลือกใช้ก็ ให้ดูมอเตอร์ดูโหลดของเราครับว่ามอเตอร์ nameplate มันเท่าไหร่ก็ให้เราเลือกใช้ตามนี้นะครับ ตัวเลขก็จะมีบอก อันนี้ไม่ใช่สิบนะครับ ดูตัวสุดท้ายนี่ครับ ตัวนี้มันจะมีจุดอยู่ข้างหน้า เป็นเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ก็คือจะมีจุด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ประมาณนี้ครับ ก็วิธีเซตก็หมุนไปตามนี้แหละ เนาะ ตัวนี้ ตอนนี้เราก็จะมา test กันครับ นี่ครับก่อน ปั๊บ แล้วก็ ซี บี Control แล้วก็กดปุ่ม Start ปั้ง Stop มองทันไหมครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มอเตอร์มันหมุนไปทางนี้ สตาร์ทเลยครับ สมมุติว่าเราจะกลับทางหมุน เราจะกลับทางหมุนมอเตอร์ สมมติว่าผมอยากได้หมุนไปทางนี้ วนไปทางนี้ หมุนตามเข็มนะ ถ้าดูโดยด้านหน้า ดูด้านหลังมันจะเป็น หมุนทวนเข็มนาฬิกา ตอนนี้มันหมุนไปทางนี้อยู่ ผมจะลองกลับทางหมุน กลับทางหมุนให้เรา off ไฟก่อนนะครับ ให้เรา off ไฟก่อน แล้วก็ กลับสายมอเตอร์ตรงนี้ครับ สลับกันครับ อันนี้อันนี้เส้นดำอันนี้อันนี้อันนี้ขั้วดำอันนี้ขั้วขาว เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ทางนี้ ผมจะสลับมาทางนี้เอาเส้นนี้ไว้กลางแล้วก็เอาเส้นนี้ไว้ข้าง ลองครับ ติดไหมครับไม่ติดไม่ออนไฟ อ่าสตาร์ทครับ ปั้ง เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ แค่นี้แหละครับวิธีกลับทางหมุนมอเตอร์แล้วก็
ก็อย่าลืมกดติดตามกด
ง่ายๆแค่เราสลับเส้นเฉยๆ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆครับ
แล้วก็ การต่อใช้งานก็ต่อจาก ซี บี เข้า Magnetic ออกจาก Magnetic เข้ามอเตอร์ ออกจากเขาเรียกว่า Magnetic Contactor อ่าตัวนี้ จาก Main ซี บี เข้า Magnetic Contactor หรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่า Contactor Relay เรียกไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ออกจากนี้ก็เข้ามอเตอร์ ตัวใหญ่ นี่ครับมอเตอร์ ชุด control ก็ชุด control ก็ออกจาก ถ้ามีถ้ามี coil overload นะ ตอนนี้ผมหาหน้า contact ไม่ได้ ถ้ามี coil overload ก็ออกจากสวิตช์ไปเข้า coil overload ออกจาก coil overload ก็เข้าสวิตช์ ออกจากสวิตช์ stop ออกจากปุ่ม stop เข้าปุ่มสตาร์ทออกจากปุ่มสตาร์ทเข้า เอ หนึ่ง แล้วก็ interlock interlock ก็ ใช้ไฟ ใช้ไฟออกจากปุ่ม stop นี่ครับ นี่ครับออกจากเส้น stop ออกจากเส้น stop เข้า เข้า เอ็น โอ ออกจาก เอ็น โอ เข้า A วนเข้า เอ หนึ่ง ออกจาก เอ หนึ่ง เป็น เอ สอง นี่ครับ เอ หนึ่ง ฝั่งนี้ เอ สอง ฝั่งนี้เข้าศูนย์โวลต์หรือว่าเข้า neutral ครับประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ดูแล้วดูแล้วพอทำได้ไหมครับพอยากไหม ผมว่าก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้านะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะเพิ่มเจ้าตัว magnetic ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งทำเป็น ฟังก์ชัน forward reverse ก็คือหมุนเดินหน้าแล้วก็หมุนถอยหลัง เพิ่มปุ่มสวิตช์ขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ก็จะเพิ่มปุ่มสวิตช์ขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นปุ่ม stop start forward แล้วก็ start reverse แต่ใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันเลยครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมานิดหน่อยเขียนเดี๋ยวพาเขียนวงจรใหม่ ก็จะเป็นเขียนวงจรชุดหนึ่ง เออเขียนวงจรคลิปหนึ่ง แล้วก็ พาต่อชุด power ชุด พาต่อชุด power แล้วก็ชุด control อ่า เดี๋ยวรอบนี้จะพาต่อชุด power ก่อนเนาะ <laughs> ไม่ไม่ทำแปลกๆแล้ว อุ้ย ไม่ทำแปลกๆแล้วต่อ control ก่อนเราต้องต่อ power ก่อนเนาะตามหลักการแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ ลองลองพาเล่นดูไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ